สวัสดีครับ Y Club Society นะครับ วันนี้จะพาไปรู้จักหนุ่มหน้าหวานนะครับ เจ้าของฉายา Hashtag หนูน้อยร้อยเรื่องเล่านะครับ ที่เราแฟนคลับตั้งให้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนะครับเป็นคนชอบเล่าเรื่องให้คนอื่นฟังแบบไม่ซ้ำเรื่องกันเลยนะครับกับหนุ่มเซ้นต์ ศุภพงษ์ อุดมแก้วกาญจนาครับ ไปรู้จักหนุ่มเซ้นต์ ศุภพงษ์กันครับ ประวัติส่วนตัวนะครับ ชื่อจริงศุภพงษ์ อุดมแก้วกาญจนา ชื่อเล่นเซ้นต์ เป็นหนุ่มลูกครึ่งเชื้อสายจีน มีชื่อจีนว่าหวงหมิงหมิงเซ้นต์เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบสอง กิโลกรัมครับ ประวัติด้านการศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ โรงเรียนตราดตระการคุณนะครับ จังหวัดตราดครับ มัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ อยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญครับ อุดมศึกษานะครับ ศึกษาอยู่ที่คณะเศรษฐศาสตร์ครับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ ส่วนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของหนุ่มเซ้นต์นะครับเจ้าตัวเผยว่าเป็นคนลุยๆนะครับ ชอบรวมกลุ่มไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะครับ แต่ก็มีมุมที่หลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงนะครับ อย่างความชื่นชอบในการศึกษาเรื่องปรัชญาครับ เขาจึงชอบเก็บสะสมหนังสือด้านปรัชญาด้วยนะครับ สำหรับสไตล์การแต่งตัวของหนุ่มเซ้นต์นะครับ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะครับที่สนุกสนานการแต่งตัวที่เน้นไปแนวสตรีทที่มักจะมีพอเป็นเครื่องประดับ ส่วนเวลาว่างนะครับ นอกเหนือจากการเรียนนะครับหนุ่มเซ้นต์ชอบรวมกลุ่มกับเพื่อนๆในปั่นจักรยานนะครับ หรือไม่ก็เล่นดนตรีนะครับกับเพื่อนๆซึ่งเคยฟอร์มวงมาด้วยกันแล้วด้วยนะครับ ไอดอลในวงการบันเทิงนะครับ หนุ่มเซ้นต์เผยว่ายกให้ซูเปอร์สตาร์อย่างรุ่นพี่ณเดชน์ คูกิมิยะนะครับ ที่เป็นแนวทางในการทำงานอย่างขยันนะครับ ส่วนคติประจำตัวของหนุ่มคนนี้ก็คือความวิริยะอุตสาหะนะครับ เป็นหนทางไปสู่ความสำเร็จครับ เอาไว้เตือนใจเวลาท้อเวลาต้องการความขยันและอดทนนะครับ ผลงานในวงการบันเทิง เจ้าตัวมีผลงานโฆษณาและถ่ายแบบมาบ้าง ก่อนที่จะมาร่วมเล่นซีรีส์ โดยเจ้าตัวเผยว่าผู้กำกับของเรื่องนี้นะครับ ได้เห็นภาพของเขาใน อินสตาแกรม นะครับ และก็เลยติดต่อผ่านผู้จัดการนะครับ เพื่อลองมาแคสติ้งดูครับ จนเจ้าตัวได้เข้ามาร่วมเล่นซีรีส์วายเป็นครั้งแรก ผลงานด้านละครและซีรีส์นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ซีรีส์บังเอิญรักนะครับ Love by Chance นะครับ รับบทเป็นพีทนะครับ
ไป แม่จะโกรธพีทไหมครับ
มึงด่ากูได้ มึงอยากตายเหรอวะ
กันนะครับเอ้
พี่ชอบเองจริงสินะ
ก็น่าจะเรื่อง ไอ้พีท
ถ้าเป็นเอ้อะ ถึงเจ็บก็ไม่เป็นไร
เหมาะสมกันสุด
วงเจ็บว่ะ ไม่เป็นไรครับ เรามีโลชั่น
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซีรีส์เรื่อง Reminder นะครับ เพราะคิดถึงครับ
เมียอะไรวะ กูอะผัว เอ้ย ผัวเว้ย
ฉันก็อุ่นใจ มากมาย
ก็เล่นได้แล้วนี่ สุดยอด
ทำไมมึงจะมา มึงไม่โทรบอกกูก่อนวะ
ถ้ากูบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิ
เออ
True Brother ครับ แผนลวงรักฉบับพี่ชายครับ
น้ำพริกหนุ่มหยุดกินไม่ได้ อร่อยที่สุดในเชียงใหม่มาแล้วครับ
ย้ายมาอยู่ที่บ้านอิสระถาวรกุล
แล้ว
คนอ่ะ จะได้เจอเราอยู่แล้ว แต่มันยังไม่ถึงเวลา เรา ยังไม่พร้อมอ่ะ
ใบไม้ที่ปลิดปลิวครับ
ว่า วาย ทายาทคนเดียวที่ตายไปแล้ว
ปลิดปลิว เคว้งคว้าง
ลิขิตรักข้ามดวงดาว
กล้องนี้ครับกล้องนี้
Why R U the series ครับ เพราะรักใช่เปล่าครับ
พี่คบเพื่อนผมหรือเปล่า หรือไม่ พี่ก็เป็นเกย์
เป็นเกย์เหรอ เกย์เขาทำกันแบบนี้ปะ
ทำไมไม่จดพี่
เออ กูรู้แล้ว ไอ เอ็น จี ใช่ปะ
บอกให้พี่จดไง
ส่วนในปีเดียวกันนะครับ รับบทภาพยนตร์เรื่องวอนเธอครับ
นี่โอมนะ เป็นเพื่อนของกูคนเดียว
ไอ้พวกมึง เนเน่มีแฟนยังวะ กูขอคุยหน่อยได้ปะวะ ความจริงของเนเน่
ความจริงที่อะไร
เราอยากรู้
ส่วนใครที่อยากติดตามผลงานและเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มนักแสดงหน้าใสคนนี้นะครับ สามารถ follow ผลงานและไลฟ์ของเขาได้ที่ Instagram นะครับ แอทไซน์ นะครับ S A I N T S U P ครับ